ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มันดีน้ำผ้าทุกท่านมาอยู่ที่ตำหนักพระผู้ป่าขาวพี่น้อง นาคราชครับ สำนักอาจารย์ต้อมครับพี่น้อง มาครับ หลังจากที่หมู่บ้านนี่ประสบผลความสำเร็จพี่น้อง สองแปดห้า ถือทั้งสามตัวเลยพี่น้อง ข้างล่างก็ถือข้างบนก็ถือพี่น้อง ประสบความสำเร็จครับ งวดที่สามงวดที่สี่หลายงวดเลยพี่น้อง แต่ว่าเขาจะจะกับมืองวดหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง เฮาสิมาตามต่อ มา ฟังเบิ่งว่าเพิ่น มื้อนี้ เลขมักตัวใดเลขฝันตัวใด ให้พี่น้องป้องปลายสุขูสุคน ติดตามน้องเบล อย่าพลาดนะพี่น้อง ส่วนเลขส่วนหลายเลขแล้วเนี่ยจะเข้าต้นต้นงวดพี่น้อง ต้องต้องจดใส่ปฏิทินใหญ่ไว้ นะฮะ มาฟังคำบอกเขาจ่าเจ้าน้องเบลเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาจะว่าน้องเบลสิเว้าว่าจังได ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ มาครับตามอาจารย์แหล่มาครับพี่น้องมาฟังน้องเบลเพิ่นสิเว้าสิจาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ละมองกดมอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเบลนะค
ครับ
ครับ สวั
ะ
สวัสดีครับวันนี้
สดีครับ
เฮ็ดหยังน้อค่ะนี่
เฮ็ดบายศรีไปงานวันที่ห้านี่ครับ
โอ้ค่ะเฮ็ดงามพร้อมเนาะค่ะ เอฟ ซี
งานเร่งบ่ครับน้องเบล
เร่ง <laughs>
งานเร่งได้บัดนี้วันที่ห้า
เฮ็ดยังบ่แล้วอยู่ครับ
เฮ็ดได้ครึ่งแล้วบ่ค่ะนี่
อือ ก็เกือบครึ่งแล้วครับ เหลือนาคอีก
เฮ็ดบายสีก็เก่งบอกเลขก็แม่น
<laughs> ที่สำคัญโสดดิ เป็นจังไดน้องเบลเมื่อคืนฝันบ่ฝันดีบ่ต่องวด
เมื่อคืนนี้หลับดีสำบายบ่ฝันเลย
<laughs>
หลังจากรับโชคมายังไง
ครับ
เอองวดที่แล้วก็บ่ฝันดิ
หลับดีสำบายเลย
สามตัวเลยเนาะ
เออสามตัวตรงๆ
อ่า
ครับ อาจารย์ต้อม
เกือบล้าน
อาจารย์ต้อมก็ห้าแปดเต็มๆเลยครับ
อืม
อืม
จำจำกับเขาสามตัวตรงตรง
ทางจานต้อมเข้าเต็มๆทางน้องเบลสามตัวเต็มๆทั้งบนทั้งล่างอีก
อาจารย์ต้อม
ครับ
อืม
แต่ว่าเลข เลขมัก เลขมักงวดงวดที่แล้ว
มันเป็นมันเป็น เออเป็นเลขมาก
โอ้
เลขมาก
ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นจะเป็นเด็กมาก
แค่มักได้ครับ
ครับ
มักกับซ้ำนั่นแหล้วครับขั้นฝันที่ซ้ำ
ขนาด
<laughs>
ไหนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี
มากกะสามตัวแล้วเนาะงวดที่แล้ว
เออถ้ามักขนาดมักก็ยังสามตัวแล้ว
ว่าเป็นเลขมัก มักห้า
อืมครับ
อืม
ครับ แต่ว่างวดนี้ก็มักห้าอีกคือเก่า
นั่น
โอ้
ยังมักหาอีกเด้อค่ะ
ยังมักหา
ครับ
เอฟซีงวดนี้
อยู่นะครับ เอฟซี
มายังมักห้าอยู่คือเก่า
งวดที่แล้วได้ได้ลงในช่องบ่ค่ะของน้องเบล
อ่า ในช่อง
นั่นช่องน้องเบล
ช่องของน้องเบลก็มี
บ่ได้ลงครับ
อืม
อืมไม่ได้ตั้งอันแอดมินมาสัมภาษณ์
บ่ได้ลง
อืม
แม่นครับ
นี่ลงของแอดมินเนาะ
อืม
ครับ
ครับอืมแอดมินก็ลงไปให้เด้อครับ เอฟ ซี ครับ
เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ด
อืม
อืมช่วงนี้ยากงาน
<laughs> ครับ
ครับสามตัวตรง
ยากงาน
รับงานหยังแหน่ค่ะเนี่ย
ก็งานบายศรี บวงสรวงนะครับ หรือผู้ใดอยากแบบว่าอยากให้เฮ็ดให้ขึ้นให้ปู่ให้ย่านี่ก็บอกก็ได้ เพราะว่าก็มีทาง
อืม
เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามมา
เออ
เพิ่นก็โทรมาบอกว่าเฮ็ดขึ้นให้แหน่วันพระ
อืม
อืม
เพิ่นก็โอนปัจจัยมาผมก็ได้เฮ็ดขึ้นให้จั่งซี้นะ
เขา อืมเขาเอิ้นเขาเอิ้นเป็นการหยังค่ะเปิดโชคบ่
เออ
ขึ้นให้อยู่นี่ได้เป็นบ่
แม่นแม่น
โอ
อ
ครับ
้
ก็
ื
ครับ
เฮ็ด
ม
โอ้เพิ่งเพิ่งฮู้เพิ่งฮู้นะครับเด้อ
ขึ้นให้อยู่นี่ล่ะครับ
เอฟซี ครับ
น้องเบลก็จะทำแบบนี้แล้วขึ้นให้เลย
เออ เออสิทำแบบนี้แล้วก็สวดให้ขึ้นให้เลยเนาะ
แม่น ครับ
ครับ
เออ
ขึ้นให้
สวดเป็นสวดเป็นจานต้อม
อันนี้มี
ขึ้นให้
ครับครับมีค่าคู่ค่าค่ายหยังบ่ครับ
วันพระ ก็แล้วแต่ศรัทธาครับ
แล้วแต่ศรัทธาเนาะครับเนาะเอ้าเกิดเพิ่นืให้มาสิบบาทเฮ็ดไหน
อ ม
เอาไปเฮ็ดให้ขึ้นสิบบาท <laughs>
<laughs>
ตามกำลังศรัทธานะ
ตามกำลังศรัทธาเนาะครับเนาะเออคือว่ากันอันเพิ่นเฮ็ดดีเพิ่นก็
เอาโทรหาน้องเบลโลดเด้อค่ะ
เอ่อ ครับเป็นเสริมดวงเนาะเป็นเสริมดวงคือเป็นหยังครับ
ครับ เป็นเฮ็ดขึ้นบูชาซื่อซื่อนี่ครับ
บูชา
อืมเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นได้โชค
อ่าอันมี ก็เสริม
แม่น
อืม
ดวงนำเนาะคือว่าเสริมดวงหั่นล่ะเว้าง่ายๆเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เสริมดวง
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
แม่นครับแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดขึ้น ให้เฮ็ดขึ้นก็บอกรายวัน บอกรายวันไป ห่าลางเทื่อก็บอกในกลุ่มไปจั่งซี้
ครับผม
ครับ
อืม
กับข้าว
อืม
มีกลุ่มพร้อม
รายวัน
กับข้าวรายวันครับอืม
คากับเขา
ในกลุ่มไป
อืม
ห่าคนอื่นบ่ได้ แต่ว่าคนที่เฮ็ดขึ้นน่ะเพิ่นได้ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
เพิ่นไป
อืม
เฮ็ดเล่นเอาของเพิ่น
ครับผมครับผม
ครับ
อืม
อืมๆๆอัน
เพราะว่าบอกแล้วว่าให้เป็นแนวทางซื่อซื่อ
อืม
มักก็ตาม
ครับ
อืม
บ่มักก็ผ่าน
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็เอาไป เอาไปแล้วเพิ่นก็ไปพลิกแพลงเล่น
ครับผม
เพิ่นก็ได้ของเพิ่น
อืมครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าห่าลางเทื่อก็บอกก็บ่ได้เข้าตรงเป๊ะเป๊ะปานนั้น
ครับผมอืม
ครับผม
มีหวัดอะไร
โอ้วันนี้สามตัวเด้อซื้อทั้งบนทั้งล่าง
เออมันสามตัวเลย
ครับ
เลขชอบด้วยนะ เลขมักนะ
อืมสองแปดห้าเพิ่นน่ะ
เลขเมาเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs>
ยินบอกว่าเลยว่าได้สามตัว
เมาใบตอง เรียกเมาใบตอง
อือฮึเอาไปต่อ
เลขเมาเนาะสองแปดห้าเนาะ
ครับ
อืม
ก็มีทางเอฟ
เขาทั้งจานต่อมเนาะ
ซีก็โทรมาหลายอยู่
อืม
อ่า
ว่าก็ได้ ว่าได้นำน้องเบลหลายอยู่ว่าซั้น
อืมได้ได้ได้หลายอยู่อืม
อืม แม่นหมู่บ้านเขาว่าเขาได้บักหลาย
ครับ ว่าผู้หนึ่งคือว่าได้ร้อยใบ
พู้นน่ะ
อืมได้เป็นร้อยใบพุ่น
โอ้จำครับเห็นบ่ครับ
อืมคักอีหลีค่ะ
ห้าแปดได้เป็นร้อยใบนะครับแล้วผู้ใดติดตามอ่าน้องเบมน้องเบลหรือว่าอ่าสำนักปฏิบัติธรรมของอาจารย์ต้อมเนาะครับเนาะ
สถานธรรม
สถานธรรม
สถานถ้ำปูขาว
สถานธรรม
สถานปฏิบัติธรรมบ่แม่นสำนักนะครับเด้อ
นาคราช
ค่ะสถานปฏิบัติธรรม
ขอโทษต่อไป สถานปฏิบัติธรรม
อาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุค่ะ
ของอาจารย์ต้อม ครับ
ครับ
มาปฏิบัติธรรมนำก็ได้เด้เนาะน้องเบล
มา มาได้ครับ มาได้
อ๋อขอเบอร์โทรเนี่ยค่ะโทรหาน้องเบล
ติด ติดต่อเรื่องงานพราหมณ์ก็ได้นะครับผม
ครับ
อืม
งานพราหมณ์อาจารย์ต้อมก็รับ
อืม
ครับ
ครับ
ผมก็รับบายศรี
อืม
ก็ไปนำกัน
ครับ
ไปนำกัน
เอาตอนนี้สถานธรรมเราสร้างอะไรบ้างครับ
มีสร้างองค์ปู่องค์ย่า ตอนนี้องค์ปู่แล้วแล้ว
ครับ
เหลือแต่องค์ย่า
แล้วก็
เออ
องค์ย่านี่เรื่องสี
ครับ
ครับ
อืม
ทาสี ปัจจัยสี แล้วก็เฮ็ดศาลา
หลังคาใช่ไหมครับ
หลังคาปฏิบัติธรรม
อืมคือ คือยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์เนาะครับ
อืม
แม่นครับ
เนาะ
เดี๋ยว
หลังคายังบ่มีกำลังหาปัจจัยอยู่ตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ
จังหน่อยก่อน
เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูนะครับหลังคา
อืม
ครับ ก็หาปัจจัยเฮ็ดองค์ย่าแล้วก็ ศาลาปฏิบัติธรรม
ครับผม
ครับ ยังบ่ทันได้มุง ขึ้นแต่โครงไว้
อืม
กำลัง
อืม
หากำลังศรัทธาอยู่
ครับ
ครับ
เอ่อ อันบายศรีที่เราสิเฮ็ดนี่ เราสิไป อ่า
งานหล่อ
ไปงานอันใดครับนี่
งานหล่อพระครับผมอยู่
งานหล่อพระ
อำเภอหนองหาน
อ่ะ อ๋อ อำเภอหนองหานคือวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ วันที่ห้าธันวาครับ
วันที่ห้าธันวานะครับนะ มา มาผู้ใดก็ เอฟ ซี ก็อนุโมทนาบุญไปนะครับเด้อ
หล่อพระมหาจักรพรรดิ
เอฟ ซี ครับ
อืม
หล่อองค์พระมหาจักรพรรดิ
เอ่อ
ครับ
ที่เด็ด
รอมหาเอกมหา
ที่เด็ดอยู่มืออื่นนะพี่น้อง
พระมหาจักรพรรดินะครับนะ เมื่อนั้นก็สิมีทำพิธีบวงสรวงต่างๆนะครับเนาะ
ครับ
อ่า พร้อมที่จะขึ้นแล้วก็สิมีการ อ่า จุดประทัดโดยการเสี่ยงโชคทั้งเลขหางประทัดแน่ อ่า ทั้งหลายอันหลายอย่างอยู่ครับ ติดตามไปครับ เอฟ ซี ครับ บัดนี้ในความฝันของน้องเบลมีฝันอีหยังบ่ครับ
ก็ยังบ่ทันได้ฝัน
ครับโอ้
เมื่อคืนนี้นอนหลับสำบายดี
โอ้ครับ
แล้วทีนี้
มีสิมีแนวทางทางใดครับอ่าครับให้ฝากไว้จักเล็กน้อย
เลขชอบเลขชอบเลขมัก
ครับ
บ่ครับ
งวดนี้ก็มักห้าอีกคือเก่า
มักหาอีกคือเก่า
อ่าอืมต่องวดไว้ที่ห้านะคะ
หาต่องวดหาใดน้อบาดนี้เนาะ
แม่นครับ มักห้าอีกคือเก่า
หาหยังค่ะน้องเบลวันนี้
เพราะว่ามักห้า ห้า ห้านี่ ห้าเก้ากับห้าหก
ห้าเก้า
ห้าเก้าก็ห้าหก
ครับ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
อืม
ห้าหก
ห้าเก้ากับห้าหก
ครับ ครับ
ครับ
ต่องวดไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ใกล้มือจังย้ำกันไหม
ใกล้ใกล้มือขย้ำกัน แต่ว่าอันนี้ก็ เอ่อเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะ
เพราะเพิ่นว่าท่านฝัน
แม่นครับ
ครับเนาะ
อืม
เอาไปพิจารณาเบิ่ง มักก็ตาม
ครับ
บ่มักก็ผ่าน
ครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อันนี้เป็นความเชื่อความชอบของน้องเบลนะครับเนาะ
ครับ
น้องเบลมักตัวนี้น้องเบลก็บอกไป นี่คือความในใจนะครับเนาะ
ห้าเก้ากับห้าหก
ใช่ครับ
งวดก่อนก็อย่างนี้นะครับเลขมักนะเพราะว่า
อ่าแม่น
อืม
สองแปดห้าอย่างนี้นะครับ
อ่างวดก่อนก็เรียกมักจั่งซี้แหละครับ
ครับเข้าสามตัวแต่เข้าโต๊ดเนาะ
ครับ ครับ แล้วบัดนี้เราก็ไปฟังไว้ว่าวันที่ห้านี่สิมีหยังเกิดขึ้นเอาไปประกอบกันได้ เอฟ ซี ครับ อ่า เราก็สิจดเอาไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
ครับ
อืม
ไปจดเอาไว้ว่าวันที่ห้ามื้อไปบวงสรวง เออบ่แม่น มื้อไปเท
รอพระ
หล่อพระนะครับเนาะ
รอพระ
หล่อพระ อ่า มหาจักรพรรดินะครับเนาะ
ครับ
จ้ะไปตามกันอยู่วัดไป
ก็บวงสรวงแล้วครับมื้อนี้
อืม
ครับ ไปตามกันที่วัดอีกทีหนึ่งว่า
วัด
ค่ะ
ครับว่าสิได้ตัวใด
พระธุดงค์
วัดพระธุดงค์นะครับเด้อ
ครับ
ครับ
บ้านหนองตะไก้เนาะ
อืม
อาจ
ครับผม
ไปตามเลขธูป
ครับ ตามเลขธูป
ตามเลขธูป
ครับ
อืมค่ะน้อง
ของน้องเบลอีกนะครับ
ครับตามเลขธูปน้องเบ
เบลสิจุดธูป
ตามตามเลขทุ่มอาจารย์ต้อมเพิ่นเป็นเจ้าพิธี
ลจุดธูปนะครับ
ครับ
ครับผม
อืม
เพราะว่าส่วนมาก
อืม
โอ้
ถ้าอาจารย์ต้อมเฮ็ดพิธีจั่งซี้
อ่า
เฮ็ดเลขธูปมันสิเข้า
ครับ
อ๋อค่ะ แม่นอยู่ค่ะ เห็นเพิ่นเข้าหลาย
มือ
ครับ
รอบอยู่ค่ะอาจารย์ต้อม
มือมือเอาง่ายๆว่าครับจารย์ต้อมเนี่ยมือแม่นถูก
แม่น
แต่ว่าไอ้ผู้ตีผู้แปรแม่นน้องเบล
อืม
บ่ได้ตัด
ฮะ
นี่กัน
ครับ อันไหนครับ
เพราะว่ามันเจ้าเรียกเรียก
อันนี้เฮ็ดเลขสูตรซื่อๆ
ได้
อืม
อ๋อ อีหยังแน่ค่ะ อันห้าหกก็ห้า
ได้ขอขอขอ ขอดูเลขสูตรน้องเบลหน่อยครับผม
ห้าหกก็อิหยัง
ครับ
อันนี้คือเลขสูตรนะครับ
ห้าเก้าห้าหกอ๋อค่ะ
สูตร สูตรกับข้าวรายวันหรือว่า
หัวใหญ่
โอ
สูตรหัวไง
้
ว่าไง สูตรลอตเตอรี่ครับผม
สูตรลอตเตอรี่ครับผม
รัฐบาล
รัฐบาลนะครับ
นี่เดือนยังเหรอเดือนธันวาเนาะ
พิจารณาดูนะครับ เอฟ ซี ครับแต่เลขชอบของน้องเบลก็คือ
เลขชอบของน้องเบลคือห้าเก้ากับห้าหกครับเอฟ
ห้าเก้ากับห้าหก
ซี
มันก็อยู่ในนี้แหละ
นะครับ
เก้าเก้ากับหกนี่ตัวเดียวกันพี่น้อง แต่ว่าคนละภาษา หกกับเก้า
นี่ครับอันนี้คือเลขสูตรนะครับผมเลขสูตรเนาะ
เลขมากเพิ่นครับ
ไอ้ที่ สี่เหลี่ยมไว้นี่คืออะไรครับน้องเบล
ก็คือ
เน้นนะครับ
คือเอาตรงหลังนี่
โอ้เก้าศูนย์กับห้าหกเนี่ยครับ
ครับ
ไม่หยังก่อน
เลขสูตรเลขสูตร ขอแรกว่า
นี่คือเลขสูตร แต่ว่าอันปั้นมาแล้วหาเก้ากับหาหก ค่ะ อันนี้คือสูตรที่น้องเบลเพิ่นทำมาเนาะค่ะ อยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับก็ขอบขอบขอ
ค่ะ
ขอบบุญขอบ นี่ครับพี่น้องเป็นเลขสูตรของน้องเบลครับ
แต่มาตามสูตร
เลขสูตรเลขบนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
ซื้องวดที่แล้ว
ผู้ใดมักก็เอาน้ำเปิ้นนะพี่น้องเด้อ
งวดที่แล้วมันซื้อหนึ่งเจ็ดสอง ร่วมยัง
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นตัวเลขที่น้องเบลเป็นตองวดมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลขงามครับพี่น้อง เก้าห้าเก้า ห้าหก ตองวดมาไปก่อนนะพี่น้อง เปลี่ยนแปลงยังไงจัง อาจารย์แหล่จังสิติดตามตามติดอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ มันยังอยู่หลายมืออยู่ครับนี่ก็ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สักก่อนนะพี่น้องเนาะ ของน้องเบลครับพี่น้อง เพิ่นตองวดมาให้หลังจากที่เมื่อวานนี่ประสบความสำเร็จครับ สองแปดห้า ดีใจนำเพิ่นครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ถึกหลาย สำหรับคลิปนี้อาจารย์แหล่พารวยก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิป ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยในในการทำงานนะเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ